ขวดน้ำอัดลม เวลาเรากินเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งแบบนี้นะครับ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการนำขวดน้ำอัดลมเก่าที่เรากินเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การนำขวดน้ำอัดลมไปใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขวดน้ำอัดลม เรากินเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าพ่อเพลินจะนำขวดน้ำอัดลมแบบนี้ มาใช้ประโยชน์แบบไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราตัดสติกเกอร์ออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราเอาสติกเกอร์ออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้เราทำการตัดครับ จะตัดตรงช่วงคอเนี่ยครับ เนี่ยครับสองขวดให้เราตัดแบบนี้ครับ เอาตรงคอนี่ออกนะครับ เสร็จแล้วให้เราตัดตรงช่วงก้นครับ ก้นขวด นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราตัดครบแล้วนะครับ ส่วนขวดที่3นี่ให้เราตัดแค่ตรงก้นก็พอนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องตัดนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาทำการตัดครับ ตัดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่ต้องตัดขาดนะครับ เราตัดแค่ถึงตรงช่วงคอนี้ก็พอนะครับ วิธีตัดให้เราตัดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ ให้รอบๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้มันมาสุดตรงนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราตัด3ขวดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสอดอันนี้ครับ เข้าไปในตรงนี้ครับ เสร็จแล้วสองอันนี้ครับ ให้เราสอดเข้า อีกอันนึงครับ ก็คืออันนี้ครับที่เราไม่ได้ตัดหัวออกนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อยึดติดนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เราจะเจาะสองด้านนะครับ หรือว่าสองรูนั่นเองครับ เราก็ทำการล็อกไว้นะครับ นี่ครับ เราจะล็อกยึดไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ จะใช้สาย แบบนี้ล็อกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เชือกก็ได้นะครับ ในการล็อกครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราหาท่อ PVC แบบนี้ครับ ยาวๆแบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นไม้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ใส่ตรงขวดนี้ครับ มันจะเข้าได้พอดีครับ เราไม่ต้องไป ยึดติดนะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับ มันแน่นแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ของพ่อเพลินก็เสร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือที่กวดหยากไย่ครับ หรือว่าที่กวดใยแมงมุมเองครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราทำเสร็จแล้วครับ ก็คือที่กวดหยากไย่นั่นเองครับ เห็นไหมครับ กวดปุ๊บหยากไย่ติดมาตั้งเยอะนะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อไม้กวาดหยากไย่มานะครับ เพียงเรามีแค่ขวดน้ำอัดลมแบบนี้ก็สามารถนำมาทำเป็น ไม้กวาดหยากไย่ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับการนำขวดน้ำอัดลมที่เรากินเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ